คนก็ฮานอย <laughs> เอาอะไรเนาะนี่เนาะเอาฮานอย เนาะฮานอยเผื่อสามตัวแตกนะเมื่อวานเนี่ย ทุกคนเอ้ยไม่ต้องพูดถึงเนาะ หาที่วางกล้องก็ไม่ได้นะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวมือไปสะดุดนะครับ นำมาติมๆเนาะฮานอยเดี๋ยวจะให้ดูฮานอยเมื่อวานฮานอยเม็ดเดียวนะครับ อ่ะฮานอยนะครับทุกคนพิมพ์หน่อย ฮานอยไอ้หุ้นไม่ต้องอ่ะนอยนะครับนะนอย ดูนะเมื่อวานโอ้สุดยอดเด้อพี่น้อง ดูสิครับ ไม่รู้จะว่ายังไงให้เม็ดเดียวเนี่ยนะครับมา แบบ นะแตกไม่มีที่เย็บนะครับเล่น ตัวเม็ดเดียวนี่ก็ได้ตังค์กับเล่นเลขสามตัว นะวันนี้นะ เม็ดเดียวก็เช่นเคยนะครับหน่อยวันนี้ตัวไหน จะได้เห็นกันอ่ะ ว่าแล้วให้ดูนะครับให้ดูแล้วดูเลยไม่งั้นก็รอประมาณสี่ห้าโมงเย็นนะจะไปลงหน้าเพจ นี่ให้เห็นก่อนในห้องไลน์ด้วย นะครับเม็ดเดียว สามห้าห้าสามนะครับไปตามนั้น อันนี้คือฮานอย ทุกคนพิมพ์ รัฐบาลนะครับ รัฐบาลไทยนะครับใบฟ้าพารวย นะ กับผมกรกาฬสินธุ์ที่เพจอาจารย์กรพารวยเข้ามาแล้วก็จะได้รวยได้เฮงได้ปัง หลังจากงวดที่แล้วนะครับทุกคนนะ ร่ำรวยกันจดจัดนะ ร่ำรวยกันจดจัดนี้ข่าวที่แล้ว บางคนก็ว่าไม่เห็นนะไม่เห็นนะครับแล้วก็อาจารย์จะไล่ให้ จะลงให้ในเพจเดียวคือเพจอ.กรเมืองน้ำดำลองไปเลื่อนดูไล่ดูนะครับในเพจนี้ลงให้ในคือใบฟ้า นอกนั้นก็ลงในกลุ่มของอาจารย์ นะคืองวดที่แล้วนะ บางคนเอาไปลง YouTube ยังมาเม้นนะ ไม่เห็นมาแม่นหลังหวยออกนะไปเจอเห็นแอดมินเขาด่าเขาอยู่หลายๆคนเพราะอาจารย์จะให้ตลอดนะครับไม่มีมาให้หลังหวยออก นะมาโค้งสุดท้ายรัฐบาลก็ไม่เลขทูป ก็เลขฟัน นะ ช่วงนี้ห้องไลน์ของอาจารย์อาจารย์บอกว่ารูดแปดรอรับตังค์แล้วก็ให้ไปเลขทูป บางคนก็ ไม่ชอบนะครับเลขสิบหนึ่งศูนย์ไม่ชอบ เออ แม้แต่อาจารย์เองก็ไม่ชอบนะครับไม่ชอบ ก็เลยซื้อไปนิดหน่อยมันเป็นพศเกิดตัวเอง อ่ะงวดนี้นะครับ ไปต่อนะรัฐบาลนะครับ ไม่ทันค่ะ ไม่ทันงวดที่แล้วใช่ไหมหรืองวดนี้ยังไม่ได้ดู <laughs> อ่ะเอาทุกคนพิมพ์นะครับใบฟ้านะครับ ใบฟ้าใบฟ้าให้ไปหาลอตเตอรี่ นะหาลอตเตอรี่ตัวไหนนะ สังเกตในชุดสามตัวของอาจารย์นะครับให้สังเกตในชุดสามตัวของอาจารย์ นะครับ ก็คือ ลอตเตอรี่วันนี้จะไปซื้อไม่รู้จะมีหรือเปล่ามีไม่เยอะในหน้าพรุ่งนี้ นะเพราะว่าเป็นชุดใหญ่มันมีชุดห้า เจ็ดชุดเจ็ดร้อยห้าใบเจ็ดร้อยห้าใบหกร้อยห้าสิบ ใบฟ้าครับทุกคนใบฟ้า ให้ เวลาสองนาทีนะให้แล้วให้เลย <laughs> นะให้แล้วให้เลยนะครับจะไม่ได้มาให้อีกห้ามว่าไม่เห็นนะครับห้ามว่าไม่เห็นนะ แล้วขอแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองเดี๋ยวคน เห็นหรือเปล่าเนาะเนี่ย พรุ่งนี้ ก็อาจารย์ไม่ได้แชร์ไปเพจอื่นนะครับ คนเลยไม่เห็น เดี๋ยวก็จะมาถามหาอีก สวัสดีครับคุณบุญมี รอพักพวกอีกนิดนึง เดี๋ยวแชร์ขอแชร์ไปลงเพจนิดหนึ่งเออ ทักทาย inbox มา เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนิดหนึ่งนะครับทุกคน ใจเย็นๆรอพักพวก เพจออกกรเมืองน้ำดำ เป็นเวลาดีนะครับทุกคนที่ คนทำงานไม่เห็นกัน นะครับ คนไม่เห็นกัน เดี๋ยวขอแชร์ไปนิดหนึ่งไม่รู้จะมีปัญหาไหมนะครับแชร์ตัวเองเกินไม่ ไม่ได้เกินสองสองครั้ง แปลกนะ แม้แต่ YouTube เองนะครับเมื่อวานสามตัวฮานอยแตก <laughs> เนี่ยยังบอกลงมา ทุกวันทุกวันนะยังมาผิดกฎเฉยเลยขนาด YouTube ว่าไม่ผิดเขาขอลบโพสต์ออก นะหลังหลังทราบผลนะคนเข้าไปดูเยอะนะครับ คนเข้าไปดูเยอะเยอะนะเม็ดเดียวหนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วก็สามตัวแตกคนน่าจะเข้าไปดูเยอะพอเข้าไปดูเยอะมันผิดสังเกต เพราะอาจารย์เพิ่งจะเปิด ลงข้อมูลได้อาทิตย์เดียวนะครับลงข้อมูลได้อาทิตย์เดียว ตั้งแต่ ชุดหวยรัฐบาลงวด ใบฟ้าที่ผ่านมาลงใบฟ้า นะ จริงๆเปิดไว้นานแล้วไม่มีโอกาสเข้าไปยืนยันไม่มีโอกาสลงข้อมูลนะครับนะพอลงเข้าไปคนเข้ามาเยอะดู แต่ละโพสต์เนี่ยสองสามพัน นะโดยเฉพาะไอ้ หวยลาวกับฮานอยเมื่อวาน นะครับ แชร์แล้วอันนี้ทุกคนพิมพ์รัฐบาลเด้อ รัฐบาลใบฟ้า ห้ามพลาดนะครับ เดี๋ยวอยู่ในเครื่องนี้ รัฐบาลนะครับ สวัสดีครับแม่น้องบุ๋มบิ๋มนะ ขอให้รัฐบาลแตกสามตัวอีกนะคะ สวัสดีครับนะ รัฐบาลนะครับทุกคนรัฐบาลนะใบฟ้า พิมพ์รัฐบาลนะครับจะได้เช็คด้วยนะจะได้เช็คระบบเช็คสัญญาณ ลอตเตอรี่ก็มองอยู่ อ่ะ รัฐบาลนะครับพิมพ์รัฐบาลนะใบฟ้านะใบฟ้านะหลังจากงวดที่แล้วอ่ะ ไม่นานนะให้นะครับ ใบฟ้ารัฐบาลนะครับทุกคนนะ ให้แล้วให้เลยจะไม่ให้อีกนะครับจะไม่ให้อีก พรุ่งนี้วัน พุธนะ วันพุธอาจารย์จะอยู่ในกรุงเทพนะคงจะไม่ได้อยู่หลัก นะก็จะเดินทางเพราะนั้นจะไล่ ลาวพัฒนาแล้วก็จะมาให้ตัวฟัน ลากฟันตัวไหนนะค่อยว่ากันแต่ยังไม่ให้ชุดรวย ก็เอาชุดฟันนะครับมาเทียบ กันแล้วกันนะ เพราะนั้นใบฟ้าจะไม่ให้อีกนะครับจะไม่ให้อีกนะ นะถ้าอยากดูก็ไปดูในช่อง YouTube ของอาจารย์นะครับออกรพาจวดนะออกรพาจวดนะจะไม่ให้อีกนะครับห้ามบอกว่าไม่เห็นนะเพราะอาจารย์จะให้ก่อนทุกครั้งนะครับอ่ะ โอเคนะใบฟ้านะครับทุกคนนะบางคนก็ไม่เห็นก็ไม่เห็นก็ไม่ได้ดูอันนี้คืองวดที่แล้วนะครับต้องเห็นสินะ นะครับ มันจะรวมนะครับซื้อทุกตัวนี่แหละ บนล่างไปครับรอรับตังค์นะครับสำหรับใบฟ้าอ่ะงวดต่อไป อ่ะงวดวันที่ 16 เม.ย 65นะครับ ตามนี้ เห็นไหม นะ ลองสังเกตดูนะ รีบไปหาลอตเตอรี่นะครับ ประมาณนี้ เห็นเนาะ อาจารย์เล่นเชียงใบฟ้าเนี่ยเป็นคนทำเองนะครับก็ยังเล่นมันมีหกหางไปกับก็เป็นยี่สิบสี่ ถ้าบนล่างเลยมียี่สิบสี่หางนะ ยี่สิบสี่หางนะอาจารย์ จะเล่น อย่างนี้ตลอดนะครับรอรับตังค์แล้วก็มาหนักชุดสามตัว นะ นะประมาณนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะงวดหน้านะครับเดี๋ยวเจอกันวัน วันพุธ นะหวยลาวนะเดี๋ยวอาจารย์ไม่ให้ใบฟ้านะจะไปฟันว่าฟันตัวไหนในระหว่างเลขสองหลักที่อาจารย์ให้ไปเมื่อกี้นะครับระหว่าง สองกับหกนะบางคนน่าจะสังเกตออกแล้วล่ะนะชุดสามตัวอ่ะประมาณนี้ครับทุกคน อ่ะโชคดีเฮงเฮงรวยๆปังๆครับสวัสดีครับ